แล้วคนที่จะมาดูแลป๋ามาหรือยัง
แม่เพนบ้านเนี่ยนะ ต้องตกแต่งใหม่หมดเลย
ค่ะ ได้ได้
นี่นี่ม่านดูสิดูม่านสิ
อันนี้เหรอคะ เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีดีไหมคะ
โห เก่าเชียว
เปลี่ยนสีดีไหม
เปลี่ยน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 ทุกอย่างเปลี่ยน
สวัสดีค่ะนายหัว สวัสดีค่ะแม่เพน
หนูรถ
มานั่งก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ
นั่ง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 เลยนั่ง
ระวังนะคะ นั่งก่อนค่ะ
มายังไงเราอะ
คือ
ผมไปรถเขามาดูแลป๋านะครับ
ดี ดีดี ดีเลย อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปนานๆแม่ แม่กับน้องอยู่ด้วยกันที่นี่นะ รถจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังไง
ขอบคุณนายหัวมากนะคะ <laughs> ดิฉันแค่ตามรถมาเที่ยวแป๊บๆเท่านั้นล่ะค่ะ ต้องกลับไปช่วยรัฐเขาขายของ ตอนนี้ลูกค้าติดเยอะเลยล่ะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ต้องกลับไปเหรอ
ค่ะ
แล้วรถอะ หนูรถถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าป่าแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยต้องกลับไปไหม
ก็
ไม่ต้องกลับครับป๋า รถจะอยู่ที่นี่ครับ ผมให้รถเขาอยู่กับตัวเองเนี่ย มันนานเกินพอแล้วนะครับ
โอเคโอเคเลยจะอยู่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะขอให้อยู่เถอะ <laughs> ป๋าไม่ได้ลูกสาวกลับมาแต่ได้ลูกสะใภ้กลับมาก็เอาวะ
ป๋า
<laughs> มานี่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 มามามา มานี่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 นี่ แม่ ถือว่าผมขอลูกสาวแล้วนะ
อุ้ยในหัว เออในหัวคะ จะขอลูกสาวเขาเนี่ยทำไมปุบปับนี้คะนักเลงจัง
นักเลงอะไรที่ไหนแล้วมาโตแม่เพนรอมาตั้งหลายเดือนแล้ว แล้วเราอะติดอะไร คิดมากอะไรนักหนาฮะ อยากอุ้มหลานแล้วเว้ย
ป๋า
ได้ยินไหม
ป๋า
ได้ยินไหมอยากอุ้มหลาน
เอ่อ ได้ครับป๋า
นะอยู่นี่ อยู่นี่ เออ <laughs>